คราวนี้มาถึงชาวราศีกันย์บ้างนะครับชาวราศีกันย์ในเดือนพฤษภาคมนี้เป็นอย่างไรนะครับชาวราศีกันย์คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมถึงวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนะครับเรามาดูกันเลยนะครับชาวราศีกันย์ของผม จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับโอ้นะครับชาวราศีกันย์ในช่วงนี้นะครับ ก็เรียกว่า ดีนะครับชาวราศีกันย์ในช่วงนี้นะครับโดดเด่นและมีความสามารถสูงมากนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องดีๆเกิดขึ้นแน่นอนเพียงแต่ว่ามันเป็นช่วงจังหวะที่เรียกว่าคุณต้องเหน็ดเหนื่อยคุณต้องทุ่มเท นะครับไม่มีอะไรได้มาโดยการ แบบฟุกๆนะครับฝีมือล้วนๆความสามารถล้วนๆครับสำหรับชาวราศีกันย์ อ่ะคราวนี้เรามาแยกเป็นเรื่องงานนะครับช่วงจังหวะนี้นะครับ ชาวราศีกันย์มีโอกาสที่จะเติบโตก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะครับบางท่านที่เป็นลูกอ่าเป็นลูกน้องอยู่เนี่ยก็มีโอกาสที่จะเป็นหัวหน้านะครับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือไปดูงานต่างประเทศนะครับมีโอกาสที่จะ ย้ายเปลี่ยนนะครับทำให้เติบโตมากขึ้นอย่างเต็มที่นะครับส่วนคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจตอนช่วงนี้นะครับมีการขยายกิจการนะครับมีการแข่งขันสูงมีโอกาสที่จะเติบโตก้าวหน้าเป็นอย่างมากนะครับโดดเด่นนะครับ อาจจะเป็นหัวหน้ากลุ่มหัวหน้าแก๊งหัวหน้าทีมของการทำงานด้านต่างๆนะครับน่าสนใจมากนะครับ ในเรื่องการเข้าสังคมก็อาจจะเยอะขึ้นนะครับสำหรับชาวราศีกันย์คราวนี้ถ้าเป็นเรื่องเงินชาวราศีกันย์ในช่วงนี้นะครับเงินทองเนี่ยเยอะมากไหลมาเทมาคุณทำอะไรคุณหยิบจับอะไรเนี่ยมีความสำเร็จมีเงินทองเข้ามาแล้วก็มีผลประโยชน์มากกว่าคนอื่นด้วยนะครับเรียกว่า ถ้าคนอื่นขายของได้ร้อยหนึ่งคุณต้องได้พันหนึ่งแหละนะครับคุณทำได้ดีมากๆเก่งมากนะครับแต่ว่าค่าใช้จ่ายในเรื่องภาษีสังคมในเรื่องส่วนตัวก็เยอะตามไปด้วยนะครับ คุณจึงต้องระมัดระวังในเรื่องการใช้จ่ายหน่อยก็ดีนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องของความรักช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่บ้างานทุ่มเทกับงานมากๆนะครับคุณอาจจะเรียกว่าเจอความรักในที่ทำงานเจอความรักที่เกี่ยวข้องกับชาวต่างชาตินะครับสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับช่วงจังหวะนี้นะครับความรักของคุณจะดูดดื่มมากกว่าเดิมนะครับเพียงแต่ว่าแบ่งเวลาให้กับความรักให้เยอะขึ้นหน่อยหนึ่งก็ดีนะครับเพราะว่าช่วงนี้จะบ้างานเป็นพิเศษนะครับคราวนี้นะครับข้อแนะนำสำหรับชาวราศีกันย์ในช่วงจังหวะนี้ก็คือคุณจะเข้าสังคมเยอะมีโอกาสเป็นหัวหน้าเป็นผู้นำอะไรต่างๆมากมายนะครับเพราะฉะนั้น ความสามารถคุณจะสูงคุณก็ควรจะทุ่มเทให้เต็มที่เพียงแต่ว่าต้องคุยกับแฟนคุยกับครอบครัวคุณให้เรียบร้อยว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ขอเวลาเขาแล้วก็แบ่งเวลาให้ดีนะครับและทุกอย่างก็จะราบรื่นและมีความสุขครับ